สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะมา ลองทำแบบฝึกหัดด้วยกัน แบบฝึกหัดในที่นี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชัน exponential เนาะ มาเริ่ม ฟังก์ชัน exponential เนี่ยอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าถ้ามันเป็นเลขยกกำลังเราจะพยายามทำให้ตัวที่มันเป็นฐานมันเท่ากันเนาะ อย่างเช่นข้อนี้ สาม ยกกำลัง x ลบสาม เท่ากับเราก็ไปดูซิว่า สองร้อยสี่สิบสาม ของเราเนี่ยมันเกิดจาก สาม ยกกำลังอะไร เราก็ใช้แม่สามตั้ง สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง สาม แปด ตรงนี้แยกออกได้เป็น เก้า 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 ตรงนี้แยกได้เป็น สาม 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 แสดงว่า สาม กำลังห้าเนี่ยก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเลยเป็น สาม ยกกำลังห้า จากนั้นฐานเหมือนกันแล้วถูกไหมคะ เราก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลย ก็จะกลายเป็น x ลบสาม เท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะเท่ากับ ห้า บวกกับ สาม x ก็จะได้เป็น แปด นั่นเองค่ะ จบแล้วข้อนี้ ต่อไปนะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง สอง ยกกำลัง สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนเดิม สอง ตรงนี้คือ สอง ยกกำลัง x บวกหนึ่ง ไปลองดูซิว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเกิดจาก สอง ยกกำลังอะไร เพราะฉะนั้นเริ่ม ตรงนี้ก็จะได้เป็น สอง หก สิบสี่ อันนี้คือ แปด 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 คือ สอง สาม ตัว แปด ตรงนี้คือ สอง สาม ตัว เพราะฉะนั้นคือ สอง ยกกำลัง เจ็ด นั่นเอง ก็จะได้เป็น สอง กำลัง x บวกหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด สอง x ก็จะเท่ากับ เจ็ด ลบหนึ่ง สอง x ก็จะเท่ากับ หก x เดียวก็จะเท่ากับ สาม แสดงว่าค่า x ก็จะได้ออกมาแล้วว่า x เท่ากับ สาม นั่นเอง ไปต่อนะคะ ต่อไปคือ หก กำลัง x บวกกับ สาม คูณกับ สอง กำลัง x ลบ สี่ คูณกับ สาม กำลัง x ลบ สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เราจะไป ทำแบบที่เห็นไหมว่ามันมีทั้ง หก มีทั้ง สาม มีทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทำให้ฐานเหมือนกันน่าจะยากแน่นอน แต่ว่าครูเห็นแล้วว่า หก เนี่ย มันคือ สาม คูณ สอง ครูก็เลยลองเปลี่ยนรูป หก ตัวนี้คือ สาม คูณ สอง ทั้งหมดกำลัง x ดูสิ แล้วก็บวกกับ สาม คูณ สอง กำลัง x แล้วก็ลบกับ สี่ คูณกับ สาม กำลัง x แล้วก็ลบกับ สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ เอ้ย มันมีโอกาสที่จะทำต่อได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูเลยกระจายตัวนี้ กระจายตัวนี้ออกไปเลย กระจายตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น สาม กำลัง x คูณกับ สอง ยกกำลัง x แล้วก็ บวกกับ สาม กำลัง สาม คูณ สอง กำลัง x ลบกับ สี่ คูณ สาม กำลัง x แล้วก็ลบ สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นไปต่อนะคะ ตรงนี้ครูก็จะแทน ครูเห็นแล้วว่ามันมีสามกำลัง x กับสองกำลัง x ครูจะแทน a ของครูเท่ากับสามกำลัง x และแทน b ของครูเท่ากับสองกำลัง x สามกำลัง x คือ a นะ สองกำลัง x คือ b นะ บวกกับสามคูณ b แล้วก็ลบกับสี่คูณ a แล้วก็ลบกับสิบสองเท่ากับศูนย์ จากนั้นค่อยๆจับคู่เพื่อจะเอาไปดึงตัวร่วมนะคะ ครูเห็นว่าก้อนนี้เฮ้ย มันมี b เหมือนกันเลยจับมันไว้ด้วยกัน ก้อนนี้เห็นมันมีสี่กับสิบสอง มันยังดึงตัวร่วมออกจากกันได้ ก็เลยจับไว้ด้วยกัน จากนั้นก็จะเอาเป็นก็จับแยกเป็นวงเล็บวงเล็บไว้ ก็เป็น a บวก สาม บี วงเล็บหนึ่ง และก้อนนี้ก็คือลบกับ ตรงนี้ก็คือ สี่ เอ คือลบมันไปอยู่ข้างหน้าวงเล็บแล้ว แสดงว่าเครื่องหมายข้างในวงเล็บเนี่ยมันจะกลับกันหมดเลย จากตรงนี้เป็นลบสี่ก็คือสี่ ตรงนี้ก็เป็นลบสิบสองก็เป็นบวกสิบสอง เท่ากับศูนย์ จากนั้นไปต่อนะคะ เราจับมันเป็นวงเล็บวงเล็บเพื่อจะดึงตัวร่วมถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูดึงตัวร่วมออกก็จะกลายเป็น b คูณกับ a บวกสาม แล้วก็ลบกับดึงตัวร่วมสี่ออก ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสี่คูณกับ a บวกกับสิบสอง จากนั้น อ๋อ เราดึงสี่ออก ถ้าเราดึงสี่ออกจากสิบสอง ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสาม ก็จะเท่ากับศูนย์ ยังไม่เสร็จแค่นี้ เห็นไหมว่ามันมี a บวกสาม a บวกสาม เหมือนกัน แสดงว่าครูก็จะดึง a บวกสาม ออก ก้อนข้างในก็จะเหลือเป็น b ลบสี่ อ่ะ เราเกือบได้แล้ว เท่ากับศูนย์ แสดงว่าค่า a ของเราเนี่ย ก็จะเท่ากับลบสาม แล้วค่า b ของเราเนี่ย ก็จะเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาแล้วว่า a เท่ากับลบสาม b เท่ากับสี่ จากนั้นไปต่อนะ เราก็จะไปแทนแล้วว่า a ของเราก็คือสามกำลัง x เท่ากับลบสาม สามกำลัง x x มีอะไรยกกำลังเราได้ลบสามไหม ถ้าไม่มีก็คือไม่มี จากนั้นก็คือเป็นสองยกกำลัง x ก็จะเท่ากับสี่ แสดงว่าสองกำลัง x ตรงนี้สี่ก็คือสองกำลังสอง x ของเราก็จะเท่ากับสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้น x ก็จะเท่ากับสองจบแล้ว ไปต่อนะ มาถึงข้อนี้บ้าง โอ้โห ข้อนี้อาจจะตกใจกันไปเลยถูกไหม อย่าเพิ่งตกใจนะ ข้อนี้ก็คือ เราก็พยายามแยกมันก่อน แยกตัวนี้ออกมาก่อนเนาะ ก็จะได้เป็นสาม กำลังหนึ่งคูณกับ คูณกับสาม ยกกำลัง root x กำลังสอง บวก x ลบสอง ตรงก้อนนี้ก็คือบวกกับ เก้า คูณกับ คือตรงเนี้ย ครูจะพยายามมองให้มันคล้ายๆกับไอตัวข้างหน้า เพราะว่าอนาคตข้างหน้าครูจะกำหนดตัวแปรอะไรสักตัวหนึ่งเพื่อให้มันมองง่ายกว่านี้เนาะ ตรงนี้ครูก็มองเป็น x กำลังสอง บวก x แล้วก็ลบสอง ทั้งหมดตรงนี้จริงๆมันต้องเป็นลบอยู่ข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ครูมองเอาลบไปไว้ข้างนอกเลย เพื่อที่จะให้รูปมันดูแบบคล้ายกับไอ้ก้อนหน้ามากที่สุด ตรงนี้ก็เท่ากับยี่สิบแปด ตรงมาถึงตรงนี้ครูจะแทน a ของครูนะคะ จะเท่ากับสามยกกำลัง root x กำลังสองบวก x ลบสอง พอแทนไปปุ๊บ สาม a บวกกับเก้า a แต่ตรงนี้มันติดยกกำลังลบหนึ่งอยู่ก็จะเท่ากับยี่สิบแปด จากนั้นไปต่อนะ เราก็จะเปลี่ยน a กำลังลบหนึ่งตรงนี้นะคะ กลายเป็น บวกกับเก้าส่วน a ก็จะเท่ากับ ยี่สิบแปด ตรงนี้ครูคูณ a ไปตลอดเพื่อให้ตรงส่วน a มันหาย ก็จะกลายเป็น ตรงนี้เขียนผิด สาม เอ เนาะ ก็จะกลายเป็น สาม เอ ครูคูณ a ไปตลอดนะคะ พอครูคูณ a ไปตลอดปุ๊บ ก็จะได้เป็น สาม เอ ยกกำลัง สอง บวกกับเก้า เท่ากับตรงนี้คือ ยี่สิบแปด เอ เพราะว่าครูคูณ a ไปตลอด ครูย้ายยี่สิบแปดเลยค่ะ ตรงนี้ครูย้ายยี่สิบแปดนะ ครูย้ายยี่สิบแปดมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สาม เอ กำลังสองลบยี่สิบแปด เอ แล้วก็ บวกกับเก้าเท่ากับศูนย์ จากนั้นครูแยกเป็นสองวงเล็บ ก็จะได้ออกมาเป็น สาม เอ กำลัง อ๋อ สาม เอ วงเล็บนี้คือ a แล้วครูเอาเก้าใส่ตรงนี้ ตรงนี้ใส่หนึ่ง มันคูณกันต้องได้บวกแสดงว่าเครื่องหมายเหมือนกัน เท่ากับศูนย์ ดังนั้นค่า a ก็จะได้เท่ากับ ลบ อ่า สาม เอ ลบหนึ่ง ตรงนี้ก็คือหนึ่งส่วนสาม กับอีกอันนึงก็คือ a ลบเก้าก็คือเก้า ยังไม่เสร็จเท่านี้เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมันไม่ได้ต้องการแค่นี้ถูกไหมคะ เรายังไม่ได้แทนค่า a กลับเข้าไปเลย อ่า เราก็ไปพิจารณาค่า a ของเราเนี่ยมันก็คือสามยกกำลัง square root x กำลังสองตัวนั้น เพราะฉะนั้นครูจะแทนกลับเข้าไปแหละ ตอนแรกเนี่ยครูได้ a เท่ากับหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ของครูก็จะได้เป็น สาม ตรงนี้ครูจะแทนกลับเข้าไปนะคะ ครูก็จะแทนตัวนี้กลับเข้าไปคือสามยกกำลัง square root x กำลังสองลบ x อ่าเป็นบวก x ลบสองเท่ากับสามยกกำลังลบหนึ่งครูเปลี่ยนหนึ่งส่วนสามเป็นสามยกกำลังลบหนึ่งนะฐานเหมือนกันแล้วครูจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก x ลบสองเท่ากับลบหนึ่งปรากฏว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าเอ้า square root ถอดออกมาต้องไม่ได้ติดลบแสดงว่าตัวนี้เป็นเท็จแน่นอน ไม่ต้องคิดอะไรต่อแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้แทนกลับสาม square root คืออีกอันนึงอ่ะ a ของเราเนี่ยได้เท่ากับเก้า เก้าตรงนี้ก็คือสามกำลังสองเพราะฉะนั้นตัว a ตรงนี้ก็คือสามยกกำลัง square root x กำลังสองบวก x ลบสองเท่ากับสามกำลังสองดังนั้น square root ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก x ลบสองเท่ากับสองอยากให้ square root หายยกกำลังสองทั้งสองข้างยกกำลังสองสองข้างก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก x แล้วก็ลบสองตรงนี้ก็เท่ากับสี่ย้ายข้างสี่มากลายเป็น x กำลังสองบวก x ลบสองลบสี่เท่ากับศูนย์จากนั้นก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์แยกเป็นสองวงเล็บ x x ได้หกเนาะกับกับบวกตรงนี้ก็คือสามหนึ่งบวกลบเท่ากับศูนย์ยังไม่พอเนาะเพราะฉะนั้น x ของเราจะได้ออกมาสองค่าก็คือลบสามกับหนึ่งดังนั้นก็ได้แล้วว่า x ของเราก็คือลบสามกับหนึ่งตอบเลยจบแล้ว หนึ่งจุดสี่ ไปต่อ หนึ่งจุดห้า ค่ะ หนึ่งจุดห้า รูทสามลบรูทสองฐานสองข้างไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนแต่การที่จะแก้ expo เนาะเราต้องพยายามทำให้ฐานเหมือนกันเพราะฉะนั้นครูเลยสังเกตเห็นว่าแสดงว่าตัวนี้มันจะต้องมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แน่นอนครูเลยลองที่จะจับรูทสามลบรูทสองทั้งหมดไปยกกำลังสองดูสิก็เลยใช้สูตรนะคะก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังแล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสองก็จะได้เป็นสามลบกับสองรูทสามคูณรูทสองก็คือหกแล้วก็บวกกับสอง สามบวกกับสองตัวนี้เป็นห้าลบสองรูทหกเฮ้ยได้ว่ะพอได้ปุ๊บครูก็เลยมามองตัวนี้เหมือนเดิมนะคะรูทสามลบรูทสองทั้งหมดยกกำลัง สามเอ็กซ์ แล้วก็เท่ากับตัวนี้มันคือรูทสามลบรูทสองยกกำลังสองเนาะก็รูทสามลบรูทสองทั้งหมดยกกำลังสองและมันดันยกกำลัง x ลบหนึ่งไว้อีก จากนั้นไปต่อ ก็จะได้ออกมาเป็น รูทสามลบรูทสองเนาะครูเอาสองไปคูณกับ x ลบหนึ่งเลยสองคูณกับ x ลบหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็คือรูทสามลบรูทสองทั้งหมดกำลัง สาม x จากนั้นฐานเหมือนกันละจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลย ก็จะกลายเป็น สาม x ก็จะเท่ากับสองคูณกับ x ลบหนึ่ง เอาตัวนี้คูณกระจายเข้าไป คูณกระจายเข้าไป ก็จะได้ออกมาเป็น สอง x ลบสอง สาม x เพราะฉะนั้นย้าย สอง x ไปอีกฝั่งหนึ่ง x ก็จะเท่ากับลบสอง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย จบข้อนี้ ไปต่อข้อ หนึ่งจุดหก นะคะ หน้าสุดท้ายแล้ว หนึ่งจุดหก ก็คือ ยี่สิบห้ากำลัง x ลบหก คูณกับ ห้ากำลัง x บวกห้า เท่ากับศูนย์ ตัวนี้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนให้ฐานมันเป็นห้าเนาะ ก็จะได้เป็น ห้า ยกกำลังสอง ทั้งหมดมันยกกำลัง x อยู่ แล้วก็ลบกับ หก คูณกับ ห้า ยกกำลัง x แล้วก็บวกกับ ห้า เท่ากับศูนย์ ตรงนี้มันก็คือ ห้า ยกกำลัง สอง x ลบกับ หก คูณกับ ห้ากำลัง x แล้วก็บวกกับ ห้า เท่ากับศูนย์ ครูเลยจะแทน ห้ากำลัง x เท่ากับ a ก็จะได้แล้ว ตรงนี้คือ a กำลังสอง ลบ หก a แล้วก็บวก ห้า เท่ากับศูนย์ แยกเป็นสองเล็บ ก็คือ ห้า กับ หนึ่ง ลบ ลบ เท่ากับศูนย์ a ก็จะเท่ากับ ห้า แล้วก็ หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นเราต้องแทนค่ากลับเข้าไปด้วย เหมือนเดิม เหมือนเดิม ก็จะได้เป็น a ของเราตัวแรกเท่ากับ ห้า ถูกไหม แต่ว่า a ของเราคือ ห้ากำลัง x และตรงนี้คือ ห้ากำลังหนึ่ง แสดงว่า x ของเราก็เท่ากับ หนึ่ง ต่อไปคือ a ของเราเท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าอันนี้คือ ห้ากำลัง x อะไรก็แล้วแต่ที่จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง x ของเราจะต้องเป็น ศูนย์ เท่านั้น เพราะว่า a กำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เสมอ ดังนั้นข้อนี้ค่า x จะเท่ากับ หนึ่ง กับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ จบ ต่อไป หนึ่งจุดเจ็ด ในชีตอะปรับเป็นแบบนี้นะ เปลี่ยนจากในชีตเป็นโจทย์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่ม เก้าตรงนี้เปลี่ยนก่อนเลยก็คือ สามกำลังสอง ทั้งหมดกำลัง x ตัวข้างล่างคือ สองกำลัง สอง x เท่ากับ สองกำลังสี่ ส่วนด้วย สามกำลังสี่ ไปต่อนะ ตรงนี้ก็จะได้ออกมาแล้วว่า อ๋อ มันมี x เหมือนกันเนาะ แล้วก็มี สอง เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นครูดึงเลย ทั้งหมดตรงนี้ก็คือสองกำลัง x ตรงนี้คือ เฮ้ย ครูต้องการให้มันสามไปอยู่ข้างบนก็สลับ สามกำลังลบสี่ ส่วนด้วยสองกำลังลบสี่ ก็จะได้ออกมาคือสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบสี่ ตรงนี้ก็คือสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง สอง x ไปต่อ ก็จะได้ออกมาแล้วว่า สอง x ก็จะเท่ากับลบสี่ x เดียวจะเท่ากับลบสี่ส่วนสอง เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับลบสอง จบ ไปต่อข้อ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด จะเป็นอสมการแล้วนะคะ อสมการถ้าฐานของเรา ฐาน มันน้อยกว่า หนึ่ง จะต้องกลับเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นเริ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ มันน้อยกว่า หนึ่ง ถูกไหม ครูจะทำฐานให้ทุกตัวเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง สอง x มากกว่า หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้เปลี่ยนเป็นยกกำลังสอง ทั้งหมดตรงนี้ยังคงยกกำลังด้วย ห้า เหมือนเดิม แสดงว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มันมีค่าที่น้อยกว่า หนึ่ง กลับเครื่องหมายเลยค่ะ ตรงนี้ก็กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง สอง x น้อยกว่า หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง สิบ แต่ว่าต้องทำให้ฐานมันตรงนี้เนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง สอง x ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังลบสิบ ต่อไปก็จะได้ออกมาแล้วว่า ฐานเหมือนกันก็คือทำเหมือนเดิม สอง x ก็น้อยกว่าลบสิบ x เดียวก็จะน้อยกว่าลบสิบส่วนสอง ตัดตัด x ก็จะน้อยกว่าลบห้า เพราะฉะนั้นเขียนเป็นเส้นจำนวนออกมาได้เป็นอะไร เขียนเป็นเส้นจำนวนออกมาก็จะได้เป็นลบห้า น้อยกว่าเป็นจุดโป่งไปทางซ้าย เขียนเป็นช่วงก็จะได้เป็นเปิดที่ลบ infinity ไปจนถึงลบห้า จบแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะจบกันด้วยที่ข้อ หนึ่งจุดแปด นะคะ ดังนั้นตอนนี้เราพอน่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับการทำสมการของฟังก์ชัน exponential ขึ้นแล้วแหละ การที่ทำฟังฟังฟังก์ชัน exponential เนี่ย มันจะมีอยู่หลายรูปแบบเลย ก็คือถ้ามันเป็นเลขยกกำลังธรรมดาสองข้างแบบนี้ เราสามารถทำยังไงก็ได้ให้ฐานของเลขยกกำลังอ่ะมันเหมือนกัน แล้วก็จะได้จับเลขชี้กำลังมันเท่ากัน แต่ถ้ามันเป็นตัวที่เฮ้ยมันเริ่มวุ่นวายแบบเนี้ย มันเริ่มมีแบบเลขชี้กำลังหลายๆตัวค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าเป็นเป็นตัวเนี้ย เราก็พยายามไปสมมุติให้ไอ้ตัวที่มันวุ่นวายอยู่เป็นตัวแปรอะไรสักตัวแปรหนึ่งที่มันไม่ซ้ำกับตัวแปรเดิมเนาะ แล้วก็จับมันมาค่อยๆแก้สมการ ตัวแปรเหล่านั้นมันก็จะออกไป แล้วก็ถ้าอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ครูเห็นแล้วว่า สาม ยกกำลัง square root x กำลังสองบวก x ลบสองเนี่ย เฮ้ยมันดูวุ่นวายมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยเอา สาม ยกกำลัง square root x กำลังสองบวก x แล้วก็ลบสองเนี่ยจับไปเท่ากับ a เนาะ แล้วครูก็ค่อยๆแก้สมการออกมา เพราะฉะนั้นเอาไว้แค่นี้เลยวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ